สวัสดีค่ะ วันนี้สุ่มพลังงานขึ้นมานะคะ มันจะเป็นพลังงานของความรู้สึกของคนที่อยู่ทางไกลนะ คนที่อยู่ไกลๆกันนะ มีความรู้สึกส่งมานะ มาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะ พลังงานจะสลับสับเปลี่ยนกันได้นะ อาจจะเป็นคุณที่เข้ามาฟังหรือเขาคนนั้นที่รู้สึกต่อคุณนะคะ มาดูกันว่าพลังงานในคลิปนี้จะเป็นอย่างไร ความรู้สึกของคนไกลนะ ตอนนี้เขาอยากจะกลับมาอยากเดินทางมาหานะ รู้สึกเหงามากๆ เขาชอบคิดวกวนกับความสัมพันธ์นะคะ ก่อนที่เขาจะเดินทางไปหรือความสัมพันธ์มันจะจบไป มันจะห่างกันไปนะ เขาจะคิดถึงเรื่องตรงนี้เยอะ แล้วก็วกวนกันไปเรื่อยๆนะ คิดถึงว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีอุปสรรคมากนะ อาจจะเป็นความที่ไม่เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย หรือเคยถกเถียงนะ มีปากเสียงหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เป็นได้นะ ตอนนี้รู้สึกว่าหากอยู่ไกลกันนะ เขาก็รู้สึกเจ็บปวดเสียใจและคิดมากนะ ไม่เคยปล่อยวางของความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่มันจบหรือห่างกันออกไปเลยนะ ยังมีความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกที่ยังคิดถึงยังรักยังห่วงใยอยู่อยากเจอหน้านะ แม้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขากับคุณไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้พบเจอหน้ากันเลยนะ อาจจะไม่ได้ติดต่อกันด้วยนะคะ เป็นความรู้สึกที่อ้างว้าง บางทีก็คิดถึงแบบฝันถึงหรือเพ้อฝันจินตนาการเหตุการณ์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะถ้าเจอกันเขาจะคิดทำอะไรพูดอะไรหรือชวนคุณไปไหนอะไรต่างๆนานานะ มันเป็นความคิดความฝันหรือเขาคิดวางแผนที่จะทำอะไรในเหตุการณ์ที่ล่วงหน้าในอนาคตที่ได้เจอกับคุณนั่นเองนะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลกับคุณเป็นต่างชาติต่างแดนต่างภาษาหรือคนไทยไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนได้นะ เป็นคนที่มีอำนาจนะ หรือมีคนเคารพให้เกียรติอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณได้เลยนะ เป็นผู้นำได้มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะ เขาคิดถึงเขาพยายามที่จะ ติดต่อนะ พยายามที่จะ บางทีถ้าไม่พยายามติดต่อก็พยายามสอดส่องหาคุณหรือเขาคิดถึงคุณเสมอเวลาเขาทำอะไรก็ตาม เขาทำงานเขาก็ยังมีความรู้สึกมีความคิดแวบไปหาคุณได้นะ นี่คือคนไกลที่มีความรู้สึกส่งมาด้วยความคิดถึงของคุณนั่นเอง เขาหวังว่าสักวันหนึ่งนะมันจะเป็นโอกาสที่เขากับคุณได้เจอกัน เขาคาดหวังมาก เป็นความหวังที่เขาหวังมากในตอนนี้นะว่าเขาจะได้เจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าความรู้สึกลึกๆในใจเขาอะเขารักคุณนะคะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกคุณในตอนนี้ก็ตามนะ เหมือนกับว่าเขาเก็บกดหรือมีความกดดันในตัวเองสูงมากในตอนนี้นะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่เก็บเอาไว้ หรือมีภาระหน้าที่ต่างๆนานาก็ตามที่มันทำให้เขาหนักเหนื่อยหนักใจมาก แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเครียด รู้สึกกดดันนะ และเป็นอะไรที่แบบปุบปับสำหรับเขามากนะ ที่เขาเกินที่เขาจะรับไหวเหมือนกันนะ ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกนี้ หากเขาไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรกับคุณแสดงว่า เขาอยากบอกว่ามันเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสสำหรับชีวิตเขานะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันห่างเหินกันไปอยู่ไกลกันหรือแม้ตอนนี้ไม่ได้คุยไม่ได้เจอหน้ากันนั่นเองนะ แต่ดูเหมือนว่าเขาพยายามหาโอกาสที่จะเข้ามาพูดคุยเข้ามาเจอกับคุณนะ สถานะความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูเหมือนว่าอีกคนนึงจะดูแบบมีค่าดูสูงส่งนะอายุหรือฐานะหรือหน้าที่การงาน หรือเชื้อชาติศาสนาอาจจะมีความแตกต่างระหว่างกันมากพอสมควรนะ หรือว่ามีวุฒิภาวะห่างกันนะ อีกคนนึงนะจะแบบมีความสามารถหรือวุฒิภาวะที่สูงกว่านะ มันจะเป็นรูปลักษณะนี้ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ราศีที่เด่นเด่นในคลิปนี้ก็จะเป็นกรกฎราศีสิงห์ ที่จริงก็มีทั้งธาตุไฟนะธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำเด่นมากนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด่นๆคือสิงห์เมษนะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เด่นๆก็มีมีนนะธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ เด่นๆจะมีวันอาทิตย์ วันพุธ พุธกลางคืนนะ วันอังคาร วันพฤหัส ราศีที่เด่นชัดขึ้นมาก็คือเป็นเมษ มีน กุมภ์ กรกฎ สิงห์นะคะ ใครชื่นชอบพลังงานในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวมีคลิปอัปเดตตามมานะคะ ขอบคุณค่ะ